ดูไม่ยากนะครับของปลอมกับของแท้ไปดูของเก่าของเราแล้วกันว่าแพ็กเกจเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนี้ก็คือปลอม 100% ของปลอมไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับก็คือมันใช้งานไม่ได้นะครับซื้อมาเสียเงินทิ้งเปล่านะครับ ของปลอมไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับ แกะเป็นอย่างนี้นะครับ Memory Card นะครับหรือว่า SD Card ยี่ห้อ Kingston ที่เราเห็นและขายจำหน่ายในปัจจุบันนะครับตามช็อปขายของช้อปปิ้งออนไลน์เท่าไหร่เลยนะฮะ จะเห็นแบบนี้ราคาถูกๆนะครับเยอะแยะมากเลยก็มีเขียนว่าล้างสต็อกบ้างอะไรบ้างแบบนี้ พวกนี้นะครับเป็นของปลอมทั้งหมดนะครับเพราะว่าแพ็กเกจแบบนี้ ไม่มีจำหน่ายเลยนะฮะ เลิกจำหน่ายไปตั้งนานแล้วนะครับปัจจุบันที่ขายและจำหน่ายนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ ก็จะแยกประเภทได้ด้วยนะฮะว่าถ้าเป็น แบบคลาส10 U1 ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่แพ็กเกจจะเป็น mobile แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวก U3 นะครับก็คือคลาส10 U3 นะครับก็จะเป็นแบบนี้เป็นจักรยานนะครับ ถ้าข้างใน หน้าตาเป็นปกแบบนี้แล้วข้างในเป็น คลาส10 U1 นะครับหรือว่า ปกแบบนี้แล้วข้างในเป็นคลาส10 U3 ให้สังเกตได้เลยว่าเป็นของปลอมแน่ๆนะครับแพ็กเกจรุ่นใหม่ที่ปลอมก็นี่ฮะที่เห็นเลยนะครับของปลอมร้านที่นำจำหน่ายนะครับเข้ามาในประเทศไทยก็จะมี ไม่กี่ยี่ห้อนะครับยี่ห้อ Kingston ก็จะมีเนี่ย JIB นะครับจะเป็น JIB นะครับแล้วก็ สติกเกอร์รองรับมาเป็นของแท้ก็คือพวก dealer ทั้งหลายแหล่ก็คือพวก Synnex นะฮะพวกนี้ก็คือจะนำของแท้มาจำหน่าย นะครับแล้วก็มี อายุการรับประกันนะครับ อันนี้เป็นของ American Best นะครับซึ่งตัวนี้ ภาคหลังเนี่ยจะโดนปลอมกันอยู่พอปล่อยนะครับวิธีการเช็คก็ค่อนข้างจะยากหน่อยฮะต้องสังเกตหรือไม่ก็สอบถามร้านในเรื่องการประกันเอา นะครับ วันนี้ผมจะสั่งมาจากช็อปของ Lazada นะครับก็เป็นช็อปแท้นะครับแพ็กเกจแบบนี้ไม่มีจำหน่ายเลยนะรุ่นใหม่ของ Kingston จะเป็น แบบนี้ทั้งหมดนะฮะ แบบนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับแบบนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ ยุติการผลิตแบบรูปแบบของแพ็กเกจแบบนี้แล้วนะ อันนี้จะเป็นรถเก่าค่อนข้างเก่านะครับเก่ามากนะครับ ที่เราเห็นปัจจุบันรุ่นนี้ก็คือจะเป็นของปลอมไปเลยนะครับแบบนี้ให้รู้กันก่อนนะว่าแพ็กเกจแบบนี้นะครับที่เห็นขายปัจจุบันนะครับที่พวกช็อปออนไลน์เท่าไหร่เลยนะครับหรือว่าตามตลาดนัดคลองถม เป็นของปลอมทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น SD card นะครับ micro SD card หรือว่าเป็น flash drive นะครับฮาร์ดดิสก์ก็ให้ระวังด้วยนะครับแพ็กเกจแบบนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบเก่านะครับไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ อ่ะมาต่อที่ของแท้ นะครับที่ปัจจุบันที่ขายนะครับก็คือแพ็กเกจแบบนี้ นะฮะ แล้วก็จะเป็นคลาส10 U3 ก็เป็นแบบนี้นะครับ วิธีสังเกตคร่าวๆก็จะมีแค่นี้เองนะครับ นี่ผู้นำเข้านะครับ นี่ผมซื้อมาจาก JAB นะครับก็แกะไปใส่กล้องแล้วนะฮะ มีฉลากนะครับสคบนะครับก็คือ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับสคบนะฮะ เนี่ยถูกต้องชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของ ไซเน็กนะครับประเทศไทยนะครับ สามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียน นะครับหรือสอบถามการคุมกันเคลมกันพังได้เลยนะครับถ้าพังนี้เราส่งเคลมแบบไหนที่ไหน นะครับแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูนะฮะ ปีในการผลิตนะครับ แล้วก็ประเภทนะครับให้ดูคร่าวๆก่อน แบบนี้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นของปลอม เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยแล้วกันครับ ความคมจะใกล้เคียงกันนะครับ ผมให้ดูเลยนะฮะ ถ้าไม่มีตัวของแท้เราก็เทียบไม่ออกนะครับค่อนข้างยากนะครับ วิธีสังเกตคร่าวๆก็มีแค่นี้นะฮะนี่ อะแดปเตอร์นะครับของแท้จะมีคำว่า made in China ตัวนี้เนี่ยมี China แต่ของปลอมจะไม่มีนะครับตั้งแต่รุ่นไหนก็ตามนะฮะที่ทำมานานก็จะไม่มี นะครับไม่มี China นะครับนะ อันตัวของปลอมนะฮะเนี่ยตัวเก่านะครับก็ไม่มี China นะครับก็จะมือออกมาจาก เดียวกันเลยนะครับประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็สีที่สกรีนลงไปนะครับของปลอมมันก็จะดูเลอะๆหน่อยนะฮะไม่ค่อยคม นะครับไม่ค่อยคม จะเป็นของแท้จะค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สังเกตนะครับก็คือสีถ้าเป็นของแท้นะครับตัวนี้เนี่ยจะออก ใน สะท้อนแสงกว่านะครับสว่างกว่า นะครับสะท้อนแสงแล้วก็สว่างกว่า แต่เป็นของปลอมจะทึมๆนะครับไม่ค่อยสว่างนะครับทึบๆนะครับ ข้างล่างของแท้นะครับข้างบนของปลอมนะฮะให้ดู นี่เทียบกันก่อนอ่ะ ส่วนแพ็กเกจนะครับรอบๆที่เห็น ของปลอมฝั่งซ้ายนะครับของแท้ฝั่งขวานะครับก็สังเกตมีสติกเกอร์นะครับ นี่ มีความแตกต่างกันไหมครับลองดูได้เลยนะฮะความแท้ของแท้และของปลอมความแตกต่าง นะ แล้วก็ถ้าท่านใดเคยซื้อมาแล้วไม่มั่นใจว่าของตัวเองเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ ให้แกะ นะครับ แกะตัวห่อออกมาดูได้เลยนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ตั้งแต่เป็นแพ็ครุ่นเก่าๆนะฮะ ตัวแพ็คของแท้ฮะตัวพลาสติกตัวนี้ แบบนี้ จะมีหางเนี่ยแบบนี้นะครับจะมีหาง ถ้าเป็นของปลอมนะครับแกะออกมามันจะไม่มีหางนะครับมันจะตัดไปเลยนะครับแล้วก็สั้นๆนะครับ เนี่ยของแท้จะมีการปั๊มนะฮะตัวนี้ ปั๊มแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีหางแบบนี้นะครับ ส่วนการครอบของฟิล์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่การครอบเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าของปลอม ข้างในมันเป็นอย่างไรนะครับของปลอมนะครับเมื่อกรีดออกมานะครับแบบนี้ ก็ดูพลาสติกนะครับของปลอมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จะ โล้นๆเลยนะครับไม่มีหัวข้างบนนะครับ ส่วนการพับก็ ค่อนข้างคล้ายกันนะแต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับแบบนี้ นะนี่ของปลอมนะครับเห็นไหมฮะ ของปลอม ตัวพลาสติกนะครับนี่ระดับแรกพลาสติกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้อันที่ผมแกะแล้วมีนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวที่แกะแล้วให้ดูแล้วกันตัวนี้นะฮะที่แกะออกแล้วนะฮะ สังเกตข้างในนะฮะเห็นไหมข้างในจะมีเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับอยู่ นะครับที่ฟิล์มส่วนอันนี้ ของปลอม ข้างในคือ ค่อนข้างใกล้เคียงนะ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะเห็นไหม ครับนี่ของปลอมนะครับ ทำได้ใกล้เคียงมากนะครับ ทำได้ค่อนข้างใกล้เคียง ส่วนตัวพลาสติกตัวนี้ไม่เหมือนนะฮะพลาสติกตัวนี้ไม่เหมือน เดี๋ยวมาเทียบสีให้ดูแล้วกันนะครับ นุ่นโมบายเหมือนกันนะครับที่ผมแกะแล้วนะ นี่ฮะเห็นหูไหมครับเนี่ยมีหูพลาสติกนะครับ แล้วก็มีการสแตมป์นะครับ ของปลอมไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดูไม่ยากนะครับของปลอมกับของแท้ไปดูของเก่าของเราแล้วกันว่าแพ็กเกจเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนี้ก็คือปลอม 100% ของปลอมไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับก็คือมันใช้งานไม่ได้นะครับ ซื้อมาเสียเงินทิ้งเปล่านะครับ ของปลอมไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับ แกะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาดู ของแท้นะครับนี่ของแท้ก่อนนะครับ ดูสีก่อนนะครับแล้วก็ดู ด้านหลัง นะครับ การสกรีนนะครับของแท้ ของปลอม ของปลอมนะครับ ข้างหลัง ของปลอมตัวอะแดปเตอร์จะไม่มีการยิงเลเซอร์นะครับ ส่วนตัวหนังสือที่ made in นะครับเนี่ยแตกต่าง เทียบอะแดปเตอร์นะครับ ของปลอมนะครับ ของแท้ด้านขวามือนะครับ left ปลอม right แท้นะครับ ตัวแถบสีนะครับ สีมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่างานก็ดูต่างกันแล้วนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ มาดูที่ตัวการ์ดนะครับ การ์ดปลอมนะครับ ใกล้ๆเลยนะ ใกล้สุดที่ให้ดูได้เลยนะครับ ด้านขวาคือของแท้นะครับด้านซ้ายคือของปลอม นะครับ ดูฟอนต์นะครับตัวหนังสือนะครับของแท้ ตัวหนังสือจะจางกว่านะครับแล้วก็มีความคมกว่า ส่วนของปลอม สีจะค่อนข้างเลอะหน่อยนะครับแล้วก็ความคมไม่ค่อยมี นะครับส่วนสี ที่เป็นตัวสีชมพูนะครับที่แต้มไว้ ความของปลอมนะครับจะไม่สะท้อนแสงนะครับ จะทึบๆเลยเหมือนเอาสีมาแปะ แต่ของแท้จะมีความสะท้อนแสงนะครับมีการเหลือบแสงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับมีการยิงเลเซอร์นะครับ ทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว Kingston ของแท้ก็จะมีการยิงเลเซอร์แบบนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับดู memory card นะครับ Kingston นะครับแท้และปลอมนะครับ ว่าแตกต่าง อย่างไรนะครับในการเช็คนะครับในการสังเกตในการดูนะครับของแท้กับของปลอม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเอาอะไรมานำเสนอก็คอยดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ